สบายดีทุกคน
สบายดีทุกๆ คน
มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องแฝดบอมยูกับแม่อำและน้องยูเนาะ ซึ่งน้องบอมหั้นจะถืกฮับภารกิจก็คือว่า ซอยหมากมันต้นไว้เกือโตไก่เนาะทุกคน ซอยแล้วตากแห้งไว้เกือไก่หั้นนะ ส่วนน้องยูกับแม่ฮับภารกิจจะไปตัดอันเด้อแม่
ตัดกก ตัด กกหญ้า ตัดกกหญ้ามาปลูก
<laughs> ตัด
ให้กก โตงัว
แม่น ตัดกกหญ้ามาปลูก ก็คือว่าจะเอาไปปลูกอยู่คลังเฮาเนาะทุกคน ซึ่งที่น้องยูจะไปตัดหั้นก็คือว่าอยู่คลังเตอ หรือว่าอยู่กองบ้านสุดบ้านเลยเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนใด ทุกคนรอติดตามเบิ่งน้องยูกับแม่เด้อว่าจะไปตัดอยู่บ่อนใด เฮาฮู้แต่ว่าไปอยู่ท้ายบ้านพุ้นเนาะ สุดๆ บ้านเลย เดี๋ยวไปพบกันเนาะทุกคน ตอนที่น้องยูไปจอดรถอยู่เฮือนแฮม ก็คือว่า อันนี้ก็แม่ โฮงงาน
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 ผลิตแฮม
แฮม
ผลิตอันเครือแฮมเฮ็ดน้ำยา
แม่นละทุกคน เดี๋ยวไปพบกันอยู่นั่นเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาก็เริ่มออกไป
เอา ตอนนี้ก็ไปนำป้าเลย
กายเฮือนแฮมมาแล้วทุกคน
ตามใจแม่ขึ้น ใกล้ๆ ที่ฮอดแล้ว แต่น้องยูหั่น
มันเป็นทางใหม่
ทางหั้นบ่ฮู้
มันเป็นทางใหม่ ตันอยู่นี่แม่ เอาแม่ อันนี้นี่ว่าแม่ ได้
อันนี้แหละ
เอาคือจะไปไกลแล้วเนาะ ฮอดแล้วทุกคนตอนนี้ นี่เนาะ
รถจอดห่มไหม
อันนี้คือว่าน้องยูสมัยตะกี้น้องยูเอาตัวงัวเอาตัวควายมาแล่งอยู่พี้เนาะทุกคน ลงไปกองพู้น อันนี้ก็คือกองบ้านเนาะทุกคน เขาเอิ้นว่ากองบ้าน สุดบ้านก็คือว่าอยู่นี่แหละเป็นอันสุดที่สุดเลย ก็เลยว่าน้องยูหั้นเอาตะกี้ตรงเอาตัวงัวมา อันนี้จะเป็นทางเก่าทุกคน แต่มันตึบแล้วบ่มีไผไป ได้ข้ามน้ำอีกไปนะทุกคน ไปอีกหน้อยหนึ่งละข้ามน้ำ เดี๋ยวเฮาก็สิเอารถเมียนละไปตัดเอาหญ้าเนาะทุกคน นี่ เดี๋ยวน้องยูพาทุกคนไปเบิ่งหญ้าที่น้องยูจะตัดไปปลูกอยู่คลังเนาะ น้องยูไปตามอีพ่อมาเนาะ อีแม่เพิ่นบ่ฮู้ตัด
ออกเลยนี่ เอาไป
ซื้อ
เอาไปตาซิละบ่เฒ่านี่ เอา
เดี๋ยวขอนะไปนั่ง
ก็ค้อนเอาซิละบ่ เจ้าก็เบิ่งเอา มันก็มีตามันสิออก มันสิเป็นตาเอาหมดก่อ นี่ นี่ออกนี่นะ
ข้อของเดียวว่ามันหักออก อันนี้ก็มีตาคือกัน
เนาะ หักคือจะปลูกคืออ้อยก่อน
นี่ก็ออกนี่ นี่ นี่
อันปลายนี่สิก็ออกนะ ค่อยเห็นเขาเอาไปนะ
ออกเอา เอาแล้วนี่ละบ่
ผมขานี่
นี่ นี่ก็ได้นี่
เขาเฮ็ดข้าวต้มนอนก็เลย
ถมนอนสิ ถมขานี่
นี่ก็เบิ่งในนี่บ่นี่ นี่ออกร้อยแล้ว นี่ นี่ คนทำมาได้ซ่องฟองมา
เอาก็ถมขานี่อันนี้ก็แม่นถมนี่ สินะเขาค่อยเห็นเขา
ซื้อซ่องอันมาซื้อซ่องอัน
เสื้อสินะ นี่
เอาได้ไหม
นี่ถมสินี่ ไว้กันกินสินี่เขาเอ็ด
คือว่าออยก็หาเฉยเนี่ยออย ก็คือแบบนี้เนาะทุกคนเขาจะเอาไปปลูกเนาะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อีแม่ก็เอาผ้ามาให้เราว่ะแม่
ก่อนคือเปล่า
มา
แล้วก็เนี่ย
จะเอาจากเปา
เอาเป็น เปาสองเปาคนละเนาะ
เพราะมึงกล้องเขาแด้มันเช่นขี้ดินหมดละ เอาปลูกไร่วะ
จะเอาของเราจำดินเนี่ยเราจ้งไว้ก็เอา จ้งไว้ออกอีกก็จะเอาของเราจำดินไหน เขาเจอบอลเนี่ยเราตัดนั่นเนี่ยบอก
นะแม่เอาเสื้อลวงนอนวะแม่ เนี่ยอันนี้ก็บอกออกวะ
เสื้อลวงนอนเท่านั้น
อันนี้ก็ออกวะ
เนี่ยอันนี้ก็ออกคือกันนะออกคือกันเอาแล้วนะ นี่คุณก็ เราตัดปลายมานี่นะ ตัดตรงหัวกินนะ เราก็คือตัดสูงหน่อยจงไว้น้อยจงไว้
มันจะที่สูง
มาให้พี่คอนเถอะเดี๋ยวน้องยูคอตัว
เป็นเส้น
คอนให้แม่อำแป๊บนึงแล้วทุกคนเพราะว่าปูมีมือกอง <laughs> ปูมีตากกอง
เอา
ตอนนี้เราก็เก็บ นี่เราฝันได้ประมาณนี้เนาะทุกคนถ้าเอารวมกระเป๋านั้นมาซื้อกระเป๋านี้ก็สิได้อยู่ประมาณเป๋าเดียวเนาะแม่เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิเอาไปปลูกตอนเดือนเนาะทุกคนบางทีก็มื้ออื่นเช้าบางทีก็ตอนแลงเนาะรอลุ้นติดตามเบิ่งน้องอยู่จะไปปลูกตอนใด กินอ้อยอีแม่
บานก่อน
บ้านว่ะ คืออ้อยนี่ว่ะ อ้าวบ่ฮู้ก็บ่ได้เคยกิน ຈາງຕິ? ແຕ່ຊັ້ນເອົາມາປອກລອງທົດລອງຊັ້ນເນາະ.
ທົດລອງ.
ປ້າ ສຽງຍາມກອດກອດກອດ. ເປັນຈັ່ງໃດ ຈາງຫວາ? ຫວານ.
ຄືອ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ຄືອ້ອຍນີ້ເລີຍ. ຊິລອງຊີມເບິ່ງກ່ອນ. ນ້ອງຢູທົດລອງແລ້ວທຸກຄົນ ຄືກິນຟອງສະໂນລະ ເຫັນໄໝ ບໍ່ມີຮອດນ້ຳ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາເມືອເນາະ ເຮົາວ່າຊິໃຫ້ອີ່ພໍ່ແກ່ເມືອ ແຕ່ວ່າມັນໄດ້ນ້ອຍທຸກຄົນ ຄັນມາບວກຄືກັນກໍຊິໄດ້ຢູ່ເປົາໜຶ່ງ ແລ້ວນ້ອງຢູຈະເອົາເມືອເອງ. ຈະເອົາຝັ່ງນັ້ນກ່ອນ. ມາເອົາສອງເທື່ອໜ້ອຍເນາະ.
ຄືບໍ່ເຮີແມ່ຫາມຊ່ອຍ. ນອນບໍ່?
ເອົາໄປເປົາດຽວກ່ອນວະ. ໄປ
ເອົາລົງໃຫ້ມັນເປັນເຄິກແມ່.
ມັນຄາ.
ເອີ ຄານີ້.
ໄປ ໄປ ໄດ້ແລ້ວ.
ຈົກອອກໄໝ ໃຫ້ມັນລຸບລົງເຕີພຸ້ນໄໝ ມັນຊິແງງ ມັນຊິ
ບໍ່ ໄດ້ແລ້ວ
ບໍ່ໄດ້
ພໍດີຄືເຮົາອັນຈັບ. ໄປທຸກຄົນ ດຽວເຮົາຊິມາເອົາອີກເປົາໜຶ່ງເນາະ ຍັງເຫຼືອເປົາໜຶ່ງ ເຮົາຈະເອົາໄປກ່ອນ ແລ້ວກະບັດນັ້ນແລ້ວກະໄປເບິ່ງຢູ່ຕອນທີ່ນ້ອງຢູປູກຢູ່ຄັງເນາະ ວ່າຊິໄປຕອນໃດທຸກຄົນ <laughs> ຍັງບໍ່ຮູ້ເມື່ອຕອນ. ສະບາຍດີເຊົ້າມື້ໃໝ່ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາຢູ່ກັບນ້ອງຢູອີກເດີ. ມື້ວານນີ້ນ້ອງຢູກໍໄປຕັດເອົາກະຕໍຫຍ້າອັນນີ້ເນາະ ວ່າຊິມາປູກມື້ວານນີ້ແລ້ວທຸກຄົນ ແຕ່ມັນຮ້ອນ ກໍເລີຍວ່າມາປູກຕອນເຊົ້າເນາະ. ນີ້ ເຮົາໄປຕັດເອົາຫຍ້າອັນນີ້ແຫຼະມື້ວານນີ້ເນາະ ແລ້ວມື້ນີ້ນ້ອງຢູກັບອີ່ພໍ່ຊິມາປູກ ມາສອງຄົນ ມາປູກສອງຄົນ. ເຊິ່ງມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຄັງແລ້ວ ເຮົາມາຄັງແລ້ວເຮົາກໍຊິເອົາຫຍ້ານີ້ໄປປູກເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນບໍລິເວນຄັງຂອງນ້ອງຢູ. ມື້ນີ້ແດດອອກໄວທຸກຄົນ ຫາແຕ່ 6 ໂມງໜຶ່ງແດດອອກລະມື້ນີ້. ນີ້ເນາະ ຫຍ້າຂອງເຮົາ ພໍ່ເອົາໄປເປົາໜຶ່ງລະ ດຽວເຮົາກໍຊິໄປປູກກັນເລີຍເນາະທຸກຄົນ.
ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วทุกคน แต่ว่าน้องจูจะได้ล้อมหัวเนาะ คลิปที่น้องยูเฮ็ดคลิปมาล้อมหัวบ่ได้ทุกคน ก็เลยว่าบ่ได้เอาลงเนาะ มันบ่ได้ แล้วมีอ้ายๆ FC ทุกคนเนาะ คอมเมนต์มาบอกน้องบอมกับน้องจูว่า ตัวงัวน้อยที่เกิดหั้นนะทุกคน เป็นจั่งใดแล้ว ยังรอดอยู่บ่ หรือว่ามันเป็นจั่งใด เพิ่นบอกว่าให้น้องบอมกับน้องจูมาเบิ่งมัน น้องบอมกับน้องจูบ่ทันมาเบิ่งจักเทื่อ บัดนี้ก็สิมาเบิ่งเนาะ นี่ ตัวนี้เลยเนาะทุกคน นี่ เบิ่งมัน เบิ่งมันห้าวมันหัน ตอนนี้มันแห่ มันแห่หลายเนาะทุกคน อีพ่อกับอีแม่เอาเชือกยังมัดคอมันอยู่ เพราะว่ายังให้มันกินนมอยู่เนาะ มันก็ใหญ่อยู่ประมาณนี้เนาะ ยังรอด ตอนทำอิดคิดว่าสิบ่รอด แล้วก็เอานมให้มันกินแล้วเนาะ ตัวงัวเฮาก็ปล่อยมาเข้าขังแล้ว เพราะว่าหญ้าอยู่นอกมันก็เหี้ยนหลายแล้ว เฮาปล่อยเข้ามาขัง เห็นไหม เบิ่งพวกเขาขี้ดื้อ ตัวซน ได้สมาชิกใหม่ เดี๋ยวเราสิมาเริ่มปลูกหญ้าทุกคน นี่เนาะ อีพ่อเพิ่นก็สิขุดเป็นแบบนี้ ขุดเป็นแถวเป็นแถวไปเลย แล้วเราก็สิมาปลูก พอปลูก ปลูกเลยว่า หรือว่าเฮาขุดเถอะพ่อ เจ้าปลูกไหม เฮาสิขุดเถอะ
ปลูกมาเบิ่งนะ โอ้ย เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ว่าขุดบ่เป็นสิวะ
นี่ เพราะมันกก มันบ่แม่นสิเอาปลายลงนะ แม่นบ่นี่ อันนี้แม่นปลายบ่นี่
เออ อันนั้นมันปลาย อันนี้
นี่ นี่ มึงตามัน
เอาตามันเงืองขึ้นมา
หมอ
เอ้า บ่ อันเดียวก็เอาตามันเงืองขึ้นแล้วบ่
ใช่อีกก็ได้
ซื้อสามอันนะ
ตามันตั้งขึ้นสิ อันนี้มันกก เข้าใจบ่ ตามันขึ้นมาสิ
เข้าใจละ
สามอันก็ได้ สองอันก็ได้
ตีนเหยียบวะ
เหมือนตัวน้อยก็คือสาม
ได้แล้ววะนี่
ปะ
ก็แม่นอยู่ว่าวิธีมันปลูกนี่
นี่แหละ ปลูกอ้อยนะ ปลูกเลยเด้อ
มันก็แนวนี้แหละ ตานจะจับหั้นแหละปลายมันนะ
เปลี่ยนตามนี่
หญ้าเฮาปลูกมันบ่ออกเนาะทุกคน มันออกแต่อยู่ฟากพุ้น อยู่แคมฮั้วฟากพุ้น แต่ว่าอยู่ทางพี้มันบ่ออกเนาะ เฮาก็เลยว่าเอาอ้อยอันนี้ หญ้าอ้อยอันนี้มาสับซื่อ ຄືເຮົາປູກຫວາ ນະພໍ່. ເຮົາລະເປັນຕາຢ້ານຂາສູງຫັ້ນນະ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຂາສູງນ້ອງດູ ເປັນຕາຢ້ານຕານ ໝາກຫຍ້າຂວກຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ. ດຽວນ້ອງຢູ່ຊິປູກກັບອີ່ພໍ່ກ່ອນເນາະ. ຍັງອີກເປົາໜຶ່ງທຸກຄົນນີ້ ເປົາໜຶ່ງຢູ່ພຸ້ນ ເປົາໜຶ່ງຢູ່ນີ້. ຈະວ່າແລ້ວບໍ່ພໍ່ ຕອນເຊົ້ານີ້ພໍ່?
ແລ້ວ.
ຮະ?
ແລ້ວມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ເປັນງາສ່ຳນີ້
ເວົ້າບໍ່ໄດ້ແຫຼະ. ຕອນນີ້ເຮົາກະປູກໄດ້ໄປຫຼາຍເຕີບແລ້ວເນາະ. ນີ້ເປົາທຳອິດກະຊິເຫຼືອຢູ່ປະມານນີ້ ຍັງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ ປູກແຕ່ຄານັ້ນມາຮອດພີ້ລະ. ດຽວເຮົາມາເບິ່ງເນາະວ່ານ້ອງຢູ່ກັບພໍ່ຊິປູກແລ້ວບໍ່ເປົານີ້ ໝົດສອງເປົາ. ອີ່ພໍ່ວ່າແລ້ວ ແຕ່ນ້ອງຢູ່ບໍ່ຮູ້ເນາະ ຕ້ອງເຮັດເບິ່ງກ່ອນວ່າຊິແລ້ວບໍ່. ດຽວນ້ອງຢູ່ຂໍຕົວປູກກ່ອນເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວມາເບິ່ງວ່າເຮົາຊິປູກໄດ້ຮອດຊິໃດ ແລ້ວກະແລ້ວບໍ່. ຕອນນີ້ແມ່ອຳກໍມາຊ່ວຍເຮົາແລ້ວ. <laughs> ຍັງນ້ອງບອມເນາະ ນ້ອງບອມຮັບພາລະກິດໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວກະແຕ່ງກິນເນາະທຸກຄົນ. ແມ່ອຳມາຊ່ວຍເຮົາລະຕອນນີ້ ປູກໄດ້ຫຼາຍເຕີບລະພຸ້ນ ຈົນຮອດພີ້. ມື້ນີ້ອາກາດດີໆແຫຼະ ບໍ່ແດດ ແດດໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງລະບົດນຳ ລະມັນບໍ່ແດດເລີຍ. ດຽວເຮົາຊິເອົາເປົານັ້ນມາເນາະທຸກຄົນ ເປົານີ້ໝົດແລ້ວ ເອົາເປົາທີສອງມາເລີ່ມຕໍ່ໄປ.
ວ້າວ ທຸກຄົນ ແລ້ວແລ້ວ ตอนนี้เฮากะปลูกแล้วเนาะ เดี๋ยวน้องยูจะไปเอาอีกทุกคน เพราะว่ามันบ่พอ เฮาจะปลูกให้จนจำพุ้นเลย แล้วก็โอ่งมาพี้อีก มันบ่พอ เฮาสิไปเอาอีก และเฮาก็สิเมือเฮือนเนาะ ตอนนี้ไปเบิ่งว่าน้องบอมเฮ็ดหยังกินข้าวเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งว่าน้องบอมเฮ็ดหยังถ้าน้องยู แต่งกินถ้าน้องยูนี่ เฮาก็ปลูกแล้วแล้วเนาะ
เอาไปทิ้งเอาพ่อแม่อันไมโคร
เออ ลืม เดี๋ยวเฮาก็สิเมือเฮือนเลยเนาะทุกคน ไปเบิ่งน้องบอมแต่งอาหารถ้าน้องยูกับอีพ่ออีแม่ ตอนนี้อีแม่เพิ่นไปยามแย่อยู่พู้น ป้า ทุกคน เบิ่งน้องบอมแต่งกินไว้ท่าเฮาเนาะ มีก็คือว่าซุปผัก อันเดี๋ยวก็ปอกบักแตง ปิ้งปลา
นะคะ ปอกก็ได้
ยอดหน่อข่า
อันนี้ก็คือ
แข้ง
หมกปลา
หมกปลา อีแม่เอ็ดเธอบ่ หรือว่าน้องบอมเอ็ดเองหมกปลานี่
เอ็ดเองเนาะ
ปลาโตเก่ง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 
กินหมูก็สู้ตาย
อันนี้แม่นดอกหน่อข่ากับหมากแข้ง
นี่เนาะ ดอกหน่อข่าหมากแข้ง อันที่เฮาลวกไว้เนาะทุกคน หน่อข่า แต่อันนี้ ดอกมัน
กับป่น
กับป่น บ่มีป่น มีแต่หมก
กับหมก
เออ
อ่ะ นะครับ แล้วก็
โตจนแสบแค้นเขาทุกคน เห็นไหม เห็นไหม อาหารน้องบอมหาท่าเลยทุกคน ว่าแต่มาฮอด โอเคทุกคน คลิปนี้เฮากะไปเอาหญ้าแล้วก็มาปลูกเนาะทุกคน แล้วก็น้องบอมเฮากะกลับจากการปลูกหญ้าแล้ว เฮากะกลับมาเฮือน เจอน้องบอมหาข้าวท่า แต่งกินไว้ท่าเนาะ และคลิปนี้ มีแล้ว เย็นน้ำมาอีกหวะ
บ่ เฮ็ดตัวเองหากิน
เออ <laughs> คือตอนสิเย็นให้แต่ละคนจ้ะเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิปิดไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์
กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องบอมกับน้องยูเฮ็ดคลิปเด้อ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิป <laughs> กับอีพ่ออีแม่เนาะ กะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะทุกคนว่าพวกเฮาสิไปไสแด่ สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเฮา พวกเฮามีการลุยอย่างหนักช่วงนี้นะ ดำนา <laughs> บ๊ายบายแม่ บ๊ายบายแม่
ตัวงัวหั้นเฮาก็ไปถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วเนาะ มันยังรอดอยู่เนาะทุกคน ก็คือว่ายังเอา
ช่วงนี้มันติดโควิดแด่ก็บ่ได้ไปการ บ่ได้ไปเฮียน มีแต่เฮ็ดเวียกกับเฮ็ดเวียก
แม่น
แบ่งภาระหน้าที่กันอย่างหนักหน่วง